ในช่วง 100 ปีที่ผ่านมา เทคโนโลยีของเรามีความก้าวหน้ามากกว่าช่วงเวลาในประวัติศาสตร์ของมนุษย์ทั้งหมดรวมกันเสียอีก และในอีก 100 ปีข้างหน้านั้น มันจะถูกพัฒนาต่อไปอย่างไร ในคลิปนี้ครับ เราจะพาท่านผู้ชมไปสำรวจ 10 เทคโนโลยีอันน่าทึ่งที่จะกำหนดทิศทางของโลกในศตวรรษหน้า ซึ่งอาจจะยังเป็นเรื่องที่ต้องใช้เวลาอีกสักนิดในการพัฒนา แต่ด้วยความเร็วที่เพิ่มขึ้นตลอดเวลาของความก้าวหน้าทางเทคโนโลยี ทำให้บางเรื่องที่อาจเคยอยู่ในนิยายวิทยาศาสตร์ กลายเป็นจริงได้ในศตวรรษหน้านี้ สิ่งที่เคยรับรู้ว่ามันถูกค้นพบในห้องทดลองของนักวิทยาศาสตร์ในวันนี้ จะกลายเป็นเรื่องธรรมดาทั่วไปของผู้คนในอีก 100 ปีข้างหน้า ขอเชิญคุณผู้ชมร่วมเดินทางไปกับเราในการสำรวจเทคโนโลยีที่จะเชื่อมพวกเราสู่อนาคต จะมีอะไรบ้างนั้น รู้ไว้ใช่ว่าจะพาไปชมครับ กับ 10 เทคโนโลยีแห่งศตวรรษหน้า
1. Space Elevator อนาคตของการเดินทางในอวกาศ ลิฟต์อวกาศเป็นรูปแบบการขนส่งทางทฤษฎีที่สามารถปฏิวัติการเดินทางในอวกาศอย่างที่เราทราบกันดี แนวคิดนี้เกี่ยวข้องกับสายเคเบิลที่ยื่นออกมาจากพื้นผิวโลกไปสู่อวกาศ โดยมีตุ้มถ่วงที่ปลายเพื่อให้สายเคเบิลตึง ลิฟต์อวกาศสามารถขนส่งผู้คนและสินค้าขึ้นสู่อวกาศได้ในราคาเพียงเศษเสี้ยวของต้นทุนจรวดแบบดั้งเดิม แนวคิดนี้ถูกเสนอครั้งแรกในปี 1895 โดยนักวิทยาศาสตร์ชาวรัสเซียชื่อคอนสแตนติน ซาวคอฟสกี้ อย่างไรก็ตามเทคโนโลยีในการสร้างลิฟต์อวกาศนั้นยังไม่พร้อมในขณะนี้ เนื่องจากต้องใช้วัสดุที่แข็งแรงและน้ำหนักเบาอย่างเหลือเชื่อ ซึ่งยังไม่มีอยู่จริง ท่อนาโนคาร์บอนเป็นตัวเลือกแรกๆสำหรับวัสดุที่จำเป็นสำหรับสายเคเบิลลิฟต์ แต่จำเป็นต้องมีการวิจัยเพิ่มเติมเพื่อให้แข็งแกร่งเพียงพอ ลิฟต์อวกาศช่วยให้เข้าถึงอวกาศได้บ่อยและถูกลง ทำให้ปล่อยและบำรุงรักษาดาวเทียม รวมถึงการสร้างสถานีอวกาศทำได้ง่ายขึ้น มันยังเปิดโอกาสใหม่ๆสำหรับการท่องเที่ยวในอวกาศ และแม้กระทั่งการขุดและการตั้งอาณานิคมนอกโลก อย่างไรก็ตามการสร้างลิฟต์อวกาศจะเป็นความท้าทายทางวิศวกรรมครั้งใหญ่ ซึ่งต้องอาศัยความร่วมมือและเงินทุนในระดับนานาชาติอย่างที่ไม่เคยมีมาก่อน แม้จะมีข้อจำกัดทางเทคโนโลยีในปัจจุบัน ลิฟต์อวกาศยังคงเป็นแนวคิดที่น่าตื่นเต้น และเป็นแนวโน้มสำหรับอนาคตของการเดินทางในอวกาศ 2. Quantum Computing ขุมพลังคอมพิวเตอร์ยุคใหม่ คอมพิวเตอร์ควอนตัมเป็นเทคโนโลยีที่ปฏิวัติการประมวลผลข้อมูล มันสามารถแก้ปัญหาที่ซับซ้อนและประมวลผลข้อมูลด้วยคุณสมบัติการคำนวณแบบควอนตัม ซึ่งแตกต่างจากการคำนวณแบบดั้งเดิมซึ่งใช้เลขฐาน 2 ในการจัดเก็บและประมวลผล การคำนวณแบบควอนตัมจะใช้บิตควอนตัมหรือคิวบิตที่สามารถมีหลายสถานะพร้อมกันในเวลาเดียวกันได้ สิ่งนี้ทำให้คอมพิวเตอร์ควอนตัมสามารถคำนวณด้วยความเร็วที่เร็วกว่าคอมพิวเตอร์แบบดั้งเดิมแบบทวีคูณ คอมพิวเตอร์ควอนตัมมีศักยภาพในการปฏิวัติเทคโนโลยีในสาขาต่างๆ เช่น การเข้ารหัส การพัฒนายา และวัสดุศาสตร์ อย่างไรก็ตาม คอมพิวเตอร์ควอนตัมยังอยู่ในช่วงเริ่มต้นของการพัฒนา และปัจจุบันมีให้บริการสำหรับบริษัท และสถาบันการวิจัยเพียงไม่กี่แห่งเท่านั้น ยังคงมีความท้าทายในการสร้างคอมพิวเตอร์ควอนตัมที่มีความเสถียรและขยายการใช้งานได้ รวมถึงการต้องแยกคิวบิตออกมาใช้งาน และลดข้อผิดพลาดลงให้เหลือน้อยที่สุด แม้จะมีความท้าทายเหล่านี้ ความก้าวหน้าในด้าน Quantum Computing ก็ดำเนินไปอย่างรวดเร็ว โดยมีบริษัทและรัฐบาลหลายแห่งได้ลงทุนอย่างมากในการพัฒนา ประโยชน์ที่จะได้รับจาก Quantum Computing นั้นมีมากมายมหาศาล แต่ก็ยังคงต้องดูกันต่อไปว่าเทคโนโลยีนี้จะเป็นไปตามที่โฆษณาไว้หรือไม่ เมื่อ Quantum Computing มีประสิทธิภาพมากขึ้น และใช้งานได้อย่างแพร่หลาย พวกมันสามารถนำโลกเข้าสู่ยุคใหม่ของการประมวลผล ที่เปลี่ยนแปลงอุตสาหกรรมและสังคมของเราไปอย่างสิ้นเชิง 3. Mind Over Machine อนาคตของการเชื่อมต่อสมองกับคอมพิวเตอร์ Brain Computer Interface หรือ BCI เป็นเทคโนโลยีปฏิวัติที่ช่วยให้มนุษย์สามารถสื่อสารกับเครื่องจักรโดยใช้เพียงความคิดของเรา BCI สามารถมีได้หลายรูปแบบตั้งแต่ชุดหูฟังแบบสวมใส่ ไปจนถึงอุปกรณ์อิเล็กโทรดที่ฝังไว้ในร่างกาย พวกมันมีศักยภาพในการเปลี่ยนแปลงในด้านต่างๆ เช่น การแพทย์ เกม และความจริงเสมือน และเพื่อปรับปรุงชีวิตของผู้ทุพพลภาพให้ดีขึ้น BCI ทำงานโดยการตรวจจับและตีความสัญญาณไฟฟ้าที่ผลิตโดยสมอง ทำให้ผู้ใช้สามารถควบคุมเครื่องจักรหรือสื่อสารกับผู้อื่นได้โดยไม่ต้องขยับกล้ามเนื้อ อย่างไรก็ตามเทคโนโลยียังอยู่ในช่วงเริ่มต้น และมีความท้าทายมากมายที่ต้องเอาชนะ รวมถึงความต้องการความแม่นยำและความน่าเชื่อถือที่มากขึ้น ประโยชน์ที่จะได้รับจาก BCI นั้นมหาศาล แต่ก็มีข้อกังวลเกี่ยวกับผลกระทบ ต่อความเป็นส่วนตัวและศักยภาพในการใช้งานในทางที่ผิด พวกมันสามารถเปลี่ยนวิธีติดต่อ และทำให้การทำงานร่วมกันระหว่างมนุษย์กับเครื่องจักรนั้นเป็นไปได้อย่างง่ายดาย 4. Fusion Energy พลังงานสะอาดแห่งอนาคต พลังงานฟิวชั่นเป็นพลังงานนิวเคลียร์รูปแบบหนึ่ง ซึ่งเกิดจากการหลอมรวมนิวเคลียสของอะตอมเข้าด้วยกัน ที่อุณหภูมิและความดันสูงมาก ซึ่งแตกต่างจากพลังงานฟิชชันที่ใช้ในโรงไฟฟ้านิวเคลียร์แบบดั้งเดิม พลังงานฟิวชันไม่ก่อให้เกิดของเสียหรือการปล่อยมลพิษที่เป็นอันตราย พลังงานฟิวชันมีศักยภาพที่จะเป็นแหล่งพลังงานที่ปลอดภัย สะอาด และแทบไม่มีขีดจำกัดสำหรับมนุษยชาติ อย่างไรก็ตาม เทคโนโลยีในการควบคุมพลังงานฟิวชันยังอยู่ในช่วงเริ่มต้นของการพัฒนา และเผชิญกับความท้าทายมากมาย รวมถึงความจำเป็นในการรักษาอุณหภูมิและความดันสูงที่จำเป็นสำหรับการหลอมรวมอะตอม หลายประเทศและสถาบันวิจัยกำลังทำงานเกี่ยวกับการพัฒนาพลังงานฟิวชั่น โดยเครื่องปฏิกรณ์ทดลองบางเครื่อง ได้ผลิตพลังงานในปริมาณเล็กน้อยอยู่แล้ว หากประสบความสำเร็จ พลังงานฟิวชั่นสามารถปฏิวัติอุตสาหกรรมพลังงาน และช่วยต่อสู้กับการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ โดยลดการพึ่งพาเชื้อเพลิงฟอสซิล อย่างไรก็ตาม การพัฒนาพลังงานฟิวชั่นเป็นงานที่ซับซ้อนและมีค่าใช้จ่ายสูง ซึ่งต้องอาศัยความร่วมมือและการลงทุนระหว่างประเทศจำนวนมาก แม้จะมีความท้าทายเหล่านี้ ประโยชน์มากมายที่จะได้รับจากพลังงานฟิวชั่นนั้นทำให้นี่เป็นเทคโนโลยีที่น่าตื่นเต้น และเป็นแนวโน้มสำหรับพลังงานในอนาคต AR เป็นเทคโนโลยีที่ซ้อนทับข้อมูลดิจิตอลในโลกแห่งความเป็นจริง ซึ่งช่วยเพิ่มการรับรู้ของเราต่อความเป็นจริง AR สามารถมีได้หลายรูปแบบ ตั้งแต่เป็นแอปบนอุปกรณ์เคลื่อนที่ไปจนถึงแว่นตาอัจฉริยะ และใช้ในหลากหลายอุตสาหกรรม ตั้งแต่เกมไปจนถึงการดูแลสุขภาพ AR ทำงานโดยใช้เซ็นเซอร์และกล้องเพื่อตรวจจับโลกแห่งความเป็นจริง แล้วซ้อนเนื้อหาดิจิทัลลงไป AR มีศักยภาพในการเปลี่ยนแปลงวิธีที่เราเรียนรู้ การทำงาน และโต้ตอบกับสิ่งรอบตัวเรา ในด้านการศึกษา AR สามารถมอบประสบการณ์การเรียนรู้แบบ interactive และดื่มด่ำกับมัน ขณะที่ในการดูแลสุขภาพ AR สามารถช่วยในการวางแผนการผ่าตัด และการฝึกอบรมทางการแพทย์ AR ยังสามารถนำมาใช้ในการโฆษณา ทำให้แบรนด์ต่างๆ สามารถสร้างแคมเปญเชิงโต้ตอบที่ดึงดูดผู้บริโภคด้วยวิธีใหม่ๆ อย่างไรก็ตาม เทคโนโลยีนั้นยังอยู่ในช่วงเริ่ม และมีปัญหามากมายที่ต้องแก้ไข รวมถึงความต้องการความแม่นยำ และความน่าเชื่อถือที่มากขึ้น เมื่อ AR ก้าวหน้ามากขึ้น และใช้งานได้อย่างแพร่หลาย มันสามารถเปลี่ยนวิธีที่เราสัมผัสโลกรอบตัวเรา นำเสนอความเป็นไปได้ใหม่ๆ สำหรับความบันเทิง การศึกษา และเพิ่มประสิทธิภาพในการทำงานของเรา 6. AI พลังและศักยภาพของปัญญาประดิษฐ์ ปัญญาประดิษฐ์หรือ AI เป็นสาขาหนึ่งของวิทยาการคอมพิวเตอร์ ที่มุ่งเน้นการสร้างเครื่องจักรที่สามารถทำงานได้เหมือนสติปัญญาของมนุษย์ AI มาไกลมากตั้งแต่เริ่มก่อตั้งในปี 1950 และปัจจุบันถูกนำไปใช้ในแอปพลิเคชันต่างๆ ตั้งแต่ระบบสั่งงานด้วยเสียง ไปจนถึงรถยนต์ไร้คนขับ AI ขับเคลื่อนด้วยอัลกอริทึมที่ออกแบบมาเพื่อเรียนรู้และปรับเปลี่ยนจากข้อมูล ทำให้เครื่องจักรสามารถปรับปรุงประสิทธิภาพได้ตลอดเวลา AI มีศักยภาพในการเปลี่ยนแปลงแทบทุกด้านของชีวิตเรา ตั้งแต่การดูแลสุขภาพ การศึกษา ไปจนถึงความบันเทิง ในด้านการดูแลสุขภาพ AI สามารถช่วยในการวินิจฉัยโรคและการค้นพบยาชนิดใหม่ ในขณะที่การศึกษาก็สามารถมอบประสบการณ์การเรียนรู้ที่เป็นส่วนตัวให้กับนักเรียน อย่างไรก็ตามเมื่อ AI ก้าวหน้ามากขึ้น ยังมีข้อกังวลเกี่ยวกับความเสี่ยงที่อาจเกิดขึ้นและผลกระทบทางจริยธรรม รวมถึงความเป็นไปได้ของการย้ายงานและการสูญเสียความเป็นส่วนตัว สิ่งสำคัญคือต้องแน่ใจว่าการพัฒนา AI เป็นไปตามหลักจริยธรรม และถูกนำไปใช้ในทางที่เป็นประโยชน์ต่อสังคมโดยรวม ในขณะที่ AI ยังคงพัฒนาและปรับปรุงอย่างต่อเนื่อง มีแนวโน้มที่จะมีบทบาทสำคัญมากขึ้นในการกำหนดอนาคตของมนุษยชาติ 7. พลังของการพิมพ์3มิติ การสร้างอนาคต การพิมพ์3มิติเป็นกระบวนการผลิตที่เกี่ยวข้องกับการสร้างวัตถุ3มิติจากโมเดลดิจิทัล การพิมพ์3มิติมาไกลตั้งแต่เริ่มก่อตั้งในทศวรรษที่ 1980 และปัจจุบันถูกใช้ในอุตสาหกรรมต่างๆ ตั้งแต่การบินและอวกาศ การดูแลสุขภาพ ไปจนถึงแฟชั่น กระบวนการพิมพ์3มิติเกี่ยวข้องกับวัสดุชั้นต่างๆ เช่น พลาสติก โลหะ และเซรามิก เพื่อสร้างรูปทรงและโครงสร้างที่ซับซ้อน ข้อดีอย่างหนึ่งของการพิมพ์3มิติก็คือทำให้สามารถสร้างผลิตภัณฑ์ที่สามารถปรับแต่งและออกแบบได้ตามต้องการ ในด้านการดูแลสุขภาพ การพิมพ์3มิติใช้เพื่อสร้างอวัยวะและกระดูกเทียม ในอุตสาหกรรมการบิน มีการใช้การพิมพ์3มิติเพื่อสร้างชิ้นส่วนที่มีน้ำหนักเบาและซับซ้อนสำหรับเครื่องบิน ในขณะที่เทคโนโลยียังคงพัฒนาอย่างต่อเนื่อง มีแนวโน้มว่าการพิมพ์3มิติจะเข้าถึงได้มากขึ้นและมีราคาย่อมเยาลง ทำให้เกิดนวัตกรรมและความคิดสร้างสรรค์ในการผลิตที่มากขึ้น อย่างไรก็ตามยังมีข้อกังวลเกี่ยวกับผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมที่อาจเกิดขึ้นจากการพิมพ์3มิติ เนื่องจากการพิมพ์3มิติสามารถสร้างขยะจำนวนมากได้ การพัฒนาการพิมพ์3มิติจึงต้องให้ความสำคัญตามหลักการความยั่งยืน และการผลิตที่มีความรับผิดชอบ โดยรวมแล้วการพิมพ์3มิติมีศักยภาพในการปฏิวัติวิธีที่เราคิดเกี่ยวกับการผลิตและการออกแบบ ซึ่งนำเสนอความเป็นไปได้ใหม่ๆสำหรับนวัตกรรมและความคิดสร้างสรรค์ในอนาคต 8. อนาคตของการขับขี่ ยานยนต์ไร้คนขับ ยานยนต์ไร้คนขับเป็นยานพาหนะประเภทหนึ่งที่สามารถนำทางและใช้งานได้โดยไม่ต้องอาศัยการป้อนข้อมูลจากมนุษย์ เทคโนโลยีที่อยู่เบื้องหลังยานยนต์ไร้คนขับ ขับเคลื่อนด้วยการผสมผสานระหว่างเซ็นเซอร์ กล้อง และซอฟต์แวร์ขั้นสูง ประโยชน์ของรถยนต์ไร้คนขับได้แก่ ความปลอดภัยที่ดีขึ้น การจราจรติดขัดน้อยลง และเพิ่มความคล่องตัวสำหรับผู้ที่ไม่สามารถขับรถได้ นอกจากนี้ รถยนต์ไร้คนขับยังมีประโยชน์ต่อสิ่งแวดล้อมอย่างมาก เนื่องจากอาจนำไปสู่การลดการปล่อยมลพิษ และการสิ้นเปลืองเชื้อเพลิง อย่างไรก็ตามยังมีข้อกังวลเกี่ยวกับความเสี่ยงที่อาจเกิดขึ้นจากยานยนต์ไร้คนขับ รวมถึงความเสี่ยงในการเกิดอุบัติเหตุและผลกระทบต่อการจ้างงาน การพัฒนารถยนต์ไร้คนขับ จะต้องให้ความสำคัญกับหลักความปลอดภัย จริยธรรม และความรับผิดชอบต่อสังคม เทคโนโลยีที่อยู่เบื้องหลังยานยนต์ไร้คนขับ มีการพัฒนาอย่างต่อเนื่อง มีแนวโน้มว่าเราจะเห็นการใช้งานบนถนนและทางหลวงทั่วโลกเพิ่มมากขึ้น โดยรวมแล้ว ยานพาหนะไร้คนขับ มีศักยภาพในการปฏิวัติวิธีที่เราคิดเกี่ยวกับการขนส่ง นำเสนอความเป็นไปได้ใหม่ๆ ด้านความปลอดภัย ประสิทธิภาพ และความคล่องตัวในการขนส่งของอนาคต 9. พลังแห่งชีววิทยาศาสตร์ การสำรวจเทคโนโลยีชีวภาพ เทคโนโลยีชีวภาพเป็นสาขาวิทยาศาสตร์ ที่ผสมผสานวิชาชีววิทยาเข้ากับเทคโนโลยีเพื่อสร้างผลิตภัณฑ์และกระบวนการใหม่ที่เป็นประโยชน์ต่อสังคม เทคโนโลยีชีวภาพมีการใช้งานที่หลากหลาย ตั้งแต่การดูแลสุขภาพ การเกษตร ไปจนถึงวิทยาศาสตร์สิ่งแวดล้อม ประโยชน์หลักประการหนึ่งของเทคโนโลยีชีวภาพคือ ช่วยให้สามารถสร้างผลิตภัณฑ์ใหม่ที่ได้รับการปรับปรุง เช่น ยาและพืชผลการเกษตร ซึ่งสามารถตอบสนองความต้องการทางสังคมที่สำคัญได้ ในการดูแลสุขภาพ เทคโนโลยีชีวภาพถูกนำมาใช้เพื่อพัฒนาวิธีการรักษาใหม่ๆ สำหรับโรคและอาการต่างๆ ที่ก่อนหน้านี้ไม่สามารถรักษาได้ ในการเกษตร เทคโนโลยีชีวภาพถูกนำมาใช้เพื่อสร้างพืชผลที่ต้านทานต่อศัตรูพืชและโรค ปรับปรุงความมั่นคงทางอาหาร และลดความจำเป็นในการใช้สารกำจัดศัตรูพืชที่เป็นอันตราย อย่างไรก็ตาม ยังมีข้อกังวลเกี่ยวกับความเสี่ยงที่อาจเกิดขึ้นจากเทคโนโลยีนี้ ซึ่งรวมถึงความเป็นไปได้ของผลกระทบที่ไม่ได้ตั้งใจ และผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อม การพัฒนาเทคโนโลยีชีวภาพนั้น ต้องยึดหลักความปลอดภัย จริยธรรม และนวัตกรรมที่มีความรับผิดชอบ มีแนวโน้มว่าเราจะเห็นการใช้งานและการประยุกต์ใช้ในสาขาต่างๆเพิ่มมากขึ้น โดยรวมแล้วเทคโนโลยีชีวภาพมีศักยภาพในการปฏิวัติวิธีที่เราคิดเกี่ยวกับวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี ซึ่งมีความเป็นไปได้ใหม่ๆสำหรับการวิจัย การพัฒนา และความก้าวหน้าต่อไปไม่สิ้นสุด 10. โลกจิ๋ว นาโนเทคโนโลยี นาโนเทคโนโลยีเป็นสาขาหนึ่งของวิทยาศาสตร์ที่เกี่ยวข้องกับการออกแบบ การผลิต และการประยุกต์ใช้วัสดุอุปกรณ์ระดับนาโน ในระดับนาโนนั้น วัสดุต่างๆ จะแสดงคุณสมบัติทางกายภาพและเคมีที่ไม่เหมือนใคร ซึ่งสามารถนำไปใช้ประโยชน์เพื่อสร้างเทคโนโลยีใหม่และเป็นนวัตกรรมได้ นาโนเทคโนโลยีมีศักยภาพในการประยุกต์ใช้ในด้านต่างๆ เช่น การแพทย์ อิเล็กทรอนิกส์ พลังงาน และวัสดุศาสตร์ ตัวอย่างเช่น อนุภาคนาโน สามารถใช้ส่งยาโดยตรงไปยังเซลล์มะเร็ง ทำให้การรักษามีประสิทธิภาพมากขึ้น และเป็นอันตรายต่อเซลล์ปกติน้อยลง นาโนเทคโนโลยียังมีศักยภาพในการปฏิวัติอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ โดยการพัฒนาอุปกรณ์ที่มีขนาดเล็กลง และมีประสิทธิภาพมากขึ้น นอกจากนี้ยังสามารถใช้วัสดุนาโน เพื่อปรับปรุงการจัดเก็บและการแปลงพลังงาน ซึ่งนำไปสู่การสร้างแบตเตอรี่และเซลล์แสงอาทิตย์ที่มีประสิทธิภาพมากขึ้น อย่างไรก็ตามการใช้นาโนเทคโนโลยียังทำให้เกิดความกังวลเกี่ยวกับผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมและสุขภาพที่อาจเกิดขึ้น เนื่องจากอนุภาคนาโนสามารถเข้าสู่สิ่งแวดล้อมและร่างกายของมนุษย์ได้ง่าย จึงมีความจำเป็นในการต้องประเมินความเสี่ยงที่เกี่ยวข้องกับการใช้งานอย่างรอบคอบ นาโนเทคโนโลยีจึงมีศักยภาพที่จะเปลี่ยนแปลงชีวิตของเราในหลายๆด้าน และสามารถสร้างอนาคตที่ดีกว่าได้สำหรับทุกคน ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับการสำรวจเทคโนโลยี 10 อย่างแห่งศตวรรษหน้า เราหวังว่าคุณผู้ชมจะเข้าใจอย่างลึกซึ้งยิ่งขึ้น เกี่ยวกับนวัตกรรมที่น่าทึ่ง ซึ่งอาจจะกำหนดอนาคตของเรา เทคโนโลยีเหล่านี้ถือเป็นพรมแดนใหม่ในนวัตกรรม และความคิดสร้างสรรค์ของมนุษย์ หากเราพัฒนาเทคโนโลยีนี้ไปในทางสร้างสรรค์นะครับ ก่อนจากกันไปช่วยบอกพวกเราหน่อยสิครับว่า เทคโนโลยีอะไรที่คุณอยากให้เกิดขึ้นจริงโดยเร็วที่สุด หากคุณชอบคอนเทนต์แบบนี้ช่วยกดไลค์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ